สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกคนครับนี่คือ ประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ของบ้านนาทุ่งนะครับหมู่สามหมู่สิบแปดแล้วก็หมู่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงของตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือขบวนฟ้อนเสือบั้งไฟของโรงเรียนบ้านนาทุ่งครับสปปอบห้าอำเภอเดชอุดมอุบลราชธานี ขอเชิญรับชมรับชมได้แล้วครับ